ไม่ถึงกับล้อเลียนแต่เห็นเป็นแบบนั้นแล้วมีแบบข้อมูลอ้างอิง
อันนี้หมายถึงว่าตัวเองโดนเองเหรอ
อืม ใช่
อ๋อ
อันนั้นตอนไหนวะปสี่ใช่ปะปสี่ปสี่ปห้า
อืม
เล่าเล่าเล่าเลยเหรออันนี้เอาแล้วเหรออันนี้ถ่ายแล้วเหรอเอาเอาแล้วเอาโอเคโอเคเล่าเลย
เออ
<laughs> โอเค โอเคก็ต่อจากผีอำของ อ่าของน้าพี่เอสจากที่ออสเตรเลียเนาะ
อ่าอ่า
ของผมก็มีเรื่องผีอำตอนปสี่ปห้าเออ
อ่า
ตอนนั้นเอ่อ ไปไปไปหาน้าที่บ้านเนาะเขาเขาจะเป็นแบบบ้าน
บ้านอยู่ที่ไหน
นครปฐมอีกแล้ว <laughs> นครปฐมอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่แห่งนี้นะ
ที่นั้นที่นั้น
อ่าบ้านเขาจะอยู่ติดกับเอ่อสถานีรถไฟนครปฐมเลย
ฝาก
อ่า
จะเป็นบ้านเอ่อตึกแถว
อืม
อืม
สี่ชั้นเก่าๆหน่อย
อืม
ถ้าทุกคนไปที่เอ่อสถานีรถไฟนครปฐมก็จะเห็นตึกแถว
อ่า อ่า เราต่อเราต่อไม่เป็นไรอ่าทีมงานเอาน้ำชามาให้เฉย
อ๋อเอาน้ำชามาให้อ๋อโอเคโอเค
อ่าอ่า
น้ำชานะน้ำชา
อ่า
โอเค
แล้วยังไงต่อนะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็เอ่อ วันนั้นน่ะก็คือ ไปกับพ่อกับแม่เนาะแล้วก็เขาก็จะนั่งคุยกันอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยผมอะง่วง
อืม
ง่วงตอนกลางวันด้วยนะแบบ น่าจะประมาณบ่ายบ่ายสองบ่ายสามอ่ะง่วงก็แบบน้าก็บอกเออขึ้นไปนอนห้องน้าดิ
อ่าอ่า
ผมก็อ่ะเดินขึ้นไปเองคนเดียว
อืม
ขึ้นไปนอน ห้องเขาก็คือ จะสว่างโล่เลยแบบด้านข้างก็เป็นแบบม่านโปร่งแสง
อืม
แบบว่าแสงเข้ามาได้ก็นอนทั้งทั้งที่แบบแสงสว่างแบบนั้นก็นอนไปเพราะว่า
อืม
ง่วงอ่ะตัวเองง่วงอ่ะก็นอนได้
เออ
จำได้ว่านอนไปสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วรู้สึกว่าเหมือนตัวขยับไม่ได้
อืม
ตาม step ผีอำเหมือนเดิม
อืม
ตัวขยับไม่ได้
อืม
จังหวะแรกลืมตาขึ้นมายังไม่เห็นอะไรเลยยังไม่เห็นอะไรก่อนแต่แค่แบบขยับไม่ได้
อืม
โอเคอ่ะโอเคนอนต่อนอนต่อนอนต่อเฉยเลย <laughs> ตอนตอนเด็กคือมันไม่มันมันไม่รู้ว่ามันไม่ได้มีความกลัวอะไร
อืมอืม อ่าอ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
นอนต่อไปสักพักหนึ่ง ตัวแข็งเหมือนเดิม ลืมตาขึ้นมา เห็นเป็น เงาผู้หญิง เหมือนเขาน่าจะแบบว่านั่งคุกเข่านั่งยืนเข่าอยู่ข้างเตียงอ่ะเป็นเงาผู้หญิงเลยอะ ดำๆคือเออเป็น step เหมือนทุกคนเลยที่แบบว่าพอเจอผีอำอ่ะ จะไม่เห็นหน้า
อืม
อ่า
จะเป็นหน้าดำๆหมดเลยทุกคนพี่ที่พี่เล่าก็เป็นหน้าดำๆ
อืมอืมเออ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  เออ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 
ใช่
พี่เล่าก็หน้าดำอันนี้ก็
เออ
เล่าก็หน้าดำๆไม่เห็นแบบรายละเอียดของหน้า
แต่ของกูเนี่ยคนดำผีคนดำเออมันเลยดำ
อืม
ดำเองเลย
เนี่ยพี่เลซี่เลย
<laughs> เอาโทษโทษโทษเออ
นั่นแหละเรารู้สึกว่าผมผมยาว
อืม
ผมยาวถึงประมาณนี้
อืม
ก็ไม่กลัวอีกแล้ว <laughs> ตอนเด็กเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
แค่แค่วันนั้นน่ะที่แบบว่ารู้สึกไม่ได้กลัวเพราะว่าง่วงอ่ะจะนอนอ่ะจะนอนอ่ะจะนอนอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยแบบมองไปแล้วก็ ฮะนอนต่อ
อืม
หลับตาไป นอนไปสักพักหนึ่งไม่รู้ว่า นานเท่าไหร่แต่ รู้สึกว่ามันไม่ได้นานมากอ่ะ
อ่า
โดนรู้สึกโดนผีอำอีกแล้ว โอเคลืมตาขึ้นมา คราวเนี้ยไม่ได้อยู่ข้างเตียงละ คือลืมตาขึ้นมาปุ๊บเห็นเป็นเหมือนเด็กผู้หญิง น่าจะประมาณสามขวบใส่เอี๊ยมยีน นั่งค่อมตรงหน้าอกแล้วมองม่องลง
เช
อืม
มาเนี่ย
เดี๋ยวนะ มันรายละเอียดชัดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ยังจำได้อยู่เลยเป็นแบบชุดเอี๊ยมอ่ะชุดเอี๊ยมเลยอ่ะ
เออเด็กอะชุดเตรียมเด็ก
คอส
ชุดเอี๊ยมเด็ก
คอสเพย์มาแล้วเว้ยเฮ้ย
เออ
เอามา
ชุดเอี๊ยมเด็กอ่ะแล้วก็นั่งนั่งค่อมอกแล้วก็มอง
เชี่ย
อืม
ตอนแรกก็แบบตกใจนะแบบเฮ้ย อะไรวะ แล้วก็นอนต่อ <laughs> ตอนเด็กเป็นอะไรไม่รู้แล้วก็นอนต่อ
จริงเหรอ ไอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ย
งงทำไมตอนนั้นไม่กลัว
ผียังงงไม่ได้เรางงแล้วผีงง
เออ
เออผีมันตั้งใจมาหลอกอะนะ
เรายังไม่ค่อยรู้ไงเรายังไม่รู้อะไรนะตอนนั้นไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ อาจอาจจะรู้แหละแต่แบบ มันอาจจะเป็นนอนฝันละตอนนั้นที่คิดตอนเด็กเลยอะก็อาจจะนอนฝันฝันหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างอะก็นอนต่อไปแล้วก็
ฝัน อืม
ตื่นขึ้นมาอีกทีก็อ่าโอเคลงไปข้างล่างก็ไม่ได้พูดอะไรกับใครเลยไม่ได้พูดเออเรา
อืม อืมอืมอืม
จำไม่ได้ว่าทำไมไม่ไม่พูดอะไรกับใครเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอหลังจากเหตุการณ์นั้นมาผ่านมาประมาณแบบ น่าจะมีประมาณสามถึงสี่ปีอะ ตอนนั้นก็เอ่อนั่งบนรถนะแบบกำลังแบบกลับจากงานที่กรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนเก่าของน้าคนนั้นอะแล้วก็มีแบบพี่มีน้องเป็นลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ยเขาก็เล่าเรื่องผีกันผัดกันเล่าเรื่องผีผมก็
อืมอืมอืม อืม อืม
อืม
เล่าเรื่องนี้แหละเล่าให้ฟังว่าเออเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะที่บ้านหลังนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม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 
แฟนเก่านะเขาบอกว่า เอ่อตอนที่น้าคนเนี้ยเขาจะไปเช่าบ้านหลังเนี้ย
อืม
อืม
เจ้าของบ้านอ่ะเขาเอายันให้แบบให้เอายันน่ะติดประตูนะติดติดืติดติดติด
อ ม
เชี่ย
ติดติดติดเลยนะ
โอ้ยแล้วนะเขาก็ นะ
แล้วก็
ติดเลยนะ
เขาก็กล้าเช่า
ยังกล้าอยู่เนาะกล้าเช่าเนาะเออ
ใช่ใช่นั่นแหละแล้วเหมือนน้าเขาก็ถามว่าเออทำไมต้องติดหรืออะไรเงี้ย
เออ
ไปไปมาไปรู้มาว่า บ้านหลังนั้นอ่ะมีผู้หญิงอ่ะ ผูกคอตาย แล้วตายแบบตายท้องกลม
แต่คือมีผีเด็กด้วยใช่ไหมที่เราเจอใช่ไหมเด็ก
ท้องกลมนั่นคือลูก
อาจจะ
มีลูกใช่
แต่ตอนนั้นที่เขาตายก็อยู่ในท้องไง
ใช่แต่เห็นเป็นแบบว่าเป็นชุดชุดเอี๊ยมก็เลยงงไง
เออชุดเอี๊ยมเออเออเออ
ก็เลยแบบอ๋อเป็นแบบผู้หญิงผูกคอตายในบ้านหลังนั้นอะไรเงี้ยเจ้าของบ้านเขาก็ให้แบบแปะแบบแปะยันแปะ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 
อ๋อ อืม
อะไรเงี้ยเออ
โอ้โหนี่คือตั้งแต่เด็กเลยเนาะที่เจออะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่คือตอนเด็กอาจจะเจอเรื่องอะไรพวกนี้เยอะมากเหมือนกันเจอแบบเจอยันผีตานีก็มีอะ
เฮ้ย โอ้เนี่ย
<laughs> งงมากเลยอะ
กูว่าไม่กูว่าได้หลาย อี พี อะอย่างเงี้ยดูทรงแล้วอะ
<laughs> เออแหละ
โอ้โห ไม่แล้วแล้วแล้วที่เขาว่ากล้วยตานีเนี่ยปลายหวีเหี่ยวนี่จริงไหมที่มึงเจอมา
แต่ ไม่เหี่ยวนะ <laughs> เออ
ไม่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่องเมื่อกี้ก่อนที่บอกว่าเจอเอ่ออ่ะเมื่อกี้ผีอำล่าสุดที่เราเจอ
ผีอำเออ
ใช่
กูสงสัยตั้งแต่ตอนที่นั่งคุกเข่าปลายเตียงละ ถ้าคุ้นๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมเขาต้อง
<laughs>
ก็
คุกเข่า
ไม่รู้อะแต่มันเป็นระดับที่แบบว่า คนไม่น่าจะเตี้ยขนาดนั้น
พอดี
อืม
อะเป็นนั่งแบบ
อ๋อ คุณยืนคุณยืนหรือเปล่าตอนนั้น
นั่งอยู่ ไม่นอนดิ <laughs> นอนอยู่
อ๋อแล้วเขาคุกเข่าด้วย
เพราะว่าเตียงไม่ได้สูงมากไง
อ๋
อ๋อ
เออ
อแล้วสักพักหนึ่งก็ใส่เอี้ยมอีก
อืม
เออ
คุณสอน
อะไร
อ่ะสอนเด็กอยู่เลยนะหนูพี่ก็
<laughs> อะไร
อ๋อเด็กอ๋อเออ
เด็กอยู่ เด็กอยู่ <laughs> นั่นแหละแต่พอโตมาก็อาจจะเป็นอาการที่ผมเคยบอกอะอาการผีอำที่แบบว่าอาจจะเพลียก็ได้เพราะว่าผมง่วงอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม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 
นอนกลางวันด้วยอะไรด้วยมั้งไม่รู้
แต่นี้มัน
อืม
เออแต่มันเหตุการณ์มันตรงกัน
มันเห็น เห็นเด็กเห็นอะไรมา support ให้น่าให้มันมีความไม่ใช่อำธรรมดาไง
เออ
อ๋อเออแล้วเรื่องเรื่องผีอะกูประหลาดมากจนฟังเรื่องไอเซนเล่าเมื่อ
ใช่
อี พี ก่อนนะปกติอะพี่ก็จะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งถ้าไอเซนแม่งไม่พูดว่า เจอผีเอ่ออันนี้ใครที่ยังไม่เคยดูนะย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนที่เซนเล่านะครับเอ่อ ผีทรงผมทรงเหมือนพี่จินตลาอย่างเงี้ยคือปกติอะผีอะที่คนเจอเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่จะผมยาวถูกไหมมันเคยมีคำถามมีเคยความสงสัยในส่วนตัวเลยว่าทำไมผีต้องผมยาว มีมีผีทรงบ๊อบไหมจนไอเซนมันเล่าเมื่อ
เออ
อี พี ที่แล้วแหละว่าเจอผีผมบ๊อบนี่แหละ
เออ
อย่างผมมาสมัยก่อนคนมอญคนพม่าเขาอาจจะแบบเขาตัดผมแนวนี้กันนะใช่ป่ะเออประมาณแบบบ๊
เออ เออ เออ
เออ
อบอะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่ได้ไว้แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ
หน้าประมาณนั้นนะผม
เอองั้นกูขอใช้ชื่อตอนนั้นว่าตอนผีผมบ๊อบเลยแล้วกันนะ
ผีผมบ๊อบ
ไอ้เหี้ยมันมันมันน่าดึงดูดมากกว่าผีผมยาว
แล้วแล้วผีผีพีนี้อะ
อ่า
ตั้งชื่อว่า
อ่า
สาวในชุดเอี๊ยม
เออผีคอสเพลย์อย่างงี้เหรอ
ผีคอสเพลย์
คุกเข่าต่อหน้าสอนเงี้ยเหรอ โอ๊ยเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวก็มา